พี่มอส
น้องเมร์ก
ลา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  สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่เมอร์กอ่า วันนี้นะครับเป็นวันที่พี่เมอร์กรอคอยนะครับคืออะไร
รถแข่ง
รถแข่งนะครับนี่เราได้รถแข่งมาใหม่แล้ว
ตอนนี้แม่ซื้อให้หนู
เออแม่ซื้อมาให้หนูนะ คันนี้นะครับเป็นรถแข่งต้องบอกว่าความเร็วสูงเลยเนอะ
ไปดูสูงตอนน้ำแล้วด้วยแม่แม่
เอ อถูกต้องกันน้ำไปด้วยนะครับเดี๋ยวเรามารีวิวกันนะมาแกะกล่องกันเลยนะพี่เมอร์กนะว่าข้างในมันเป็นอะไรบ้างนะแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปวิ่งให้ให้ดูด้วยนะ โอเคมามาแกะแกะครับเพื่อนเขาแกะ อ่ะเปิดกล่องพี่เมอร์กโอเคครับนี่เปิดมาก็เจอคู่มือก่อนเลย
อย่าดู
เออไหนไหนไหนเอาไหนไหนดูคู่มือก่อนคู่มือมีอะไรบ้างคู่มือบอกอะไรบ้าง
ว้าว
อ๋อนี่นะครับนี่นี่นี่กันน้ำเห็นไหม อ่าเป็นลูกปืนนะครับขับเคลื่อนสี่ล้อเนอะมีโช้คในตัวด้วยแล้วก็รีโมทคอนโทรลนะครับแล้วก็ความถี่ นี่นะครับนู้ดูแมท ตัวอะไรโอเค โอ้รีโมทก็ปรับได้เยอะนะพี่เมอร์กดูดิ สุดยอดเลยอะ
อุ้ยบ้าบ้า
ครับ
ดู
อืม อ่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอะไรกัน อ๋อน่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่น อ๋อมีคู่มือภาษาญี่ปุ่นกับภาษาอังกฤษให้นะครับ เอาดึงออกมาพี่เมอร์ก
โอ้
ดึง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 โอ้โหเอาครับกองแอบก่อนกองแอบก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่เมอร์ก ดึงเข้ามาอย่างนี้นี่ นี่นะครับโอ้โห ดูดูดู มาสเตอร์ โอ้โห
โอ้พี่มอด
เดี๋ยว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  เดี๋ยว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 อันนี้เก็บไปอ่ะมาดูนะครับนี่เรามาดูรีโมทก่อนนะ รีโมทรีโมท texture ดีด้วยล่ะ เดี๋ยวเราแกะรีโมทก่อน อ่านี่นะครับดึงรีโมทออกมาแล้ว แล้วก็ในรีโมทเนี่ยเขาก็จะมีชุดอะไรมาให้ ดูสิ ก็จะมีพวกที่ชาร์จมาให้ด้วยอะไรนั่นเองนะหุยไขควง
โอ้
ที่ชาร์จแกะที่ชาร์จก่อน
จ
นี
ี
่ ไขควงมาให้มี อะไรมาให้ด้วยเนี่ยที่ชาร์จนะไขควง โอเคโหดูรีโมทดิรีโมทใหญ่กว่าตัวพี่เมอร์กอะ
โอ้
พี่เมอร์ก
ว้าวโอ้ว้าวเจ็บเลย
โอ้โหโอ้โห ดูดิรีโมทรีโมทใหญ่มากนะ
โอ้รถก็ใหญ่
คือคือคือดูดูรีโมทนี่เท่ามือป๋าเลยพี่เมอร์กก็ถือได้ไหมเนี่ยอันไหนไหนพี่เมอร์กต้องถือรีโมทก่อน โอ้ พี่เมอร์ก ดู ดู มันอลังการเกินนะครับโอ้โหพี่เมอร์กจะไหวไหมเนี่ย โอ้โหดูครับ
โอ้รถ
อ่าแล้วก็มีตัวปรับด้วยนะรีโมทนี่ปรับ
ป้าดูรถดิ
โอ้ดูครับ
รถใหญ่
โอ้ดู
แม่จะดู
โอเคครับอ่ะต่อไปเดี๋ยวเรามาดูรถกัน
รถ ว้าวใหญ่มาก
มารถ มาแล้วโอ้โห
มีระบาดด้วย
ดูยางดิพี่เมอร์ก เป็นยางแบบเหมือนกับ จะออกบอกเรเดียนก็ได้นะครับไม่มียางไงเนาะ กดดิกดกด นี่โช้คนุ่มๆเลย
ได้เป็น
นี่ โอเคครับ อ้าวแล้วแบตเตอรี่อยู่ไหนล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวป๊าป๊าจะเปิดข้างในให้ดูนะครับดึงออกมา อ่า ดึงออกมาครับ ดึงออกมาดึงได้อ่าพร้อมยังเปิดแล้ว อุ๊ยอ๋อติด นี่เอา แบตเตอรี่กระเด็นออกมาครับ นี่อันนี้คือแบตเตอรี่นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราต้องไปชาร์จก่อนนะพี่มึงนะแบตเตอรี่อ่ะ อะไรอ๋อเป็นเขาเป็นการกระแทกลูกไม่เป็นไรใส่ไว้ไหมไม่ออกมาก็ได้ โอ้โห
วูไม่ใช่เลย
นี่ครับรถเขามีกรอบป้องกันนะ
บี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 
ดูดิ นี่นะครับรถมีกรอบป้องกัน นี่น่าจะเป็นที่ล็อกแบตอ๋อที่ล็อกแบตอย่างนี้นะครับ แล้วก็พื้นโอ้แข็งเนี่ยอ่ะพี่เมิร์กลองเคาะได้เป็นไร อ๋อเป็นพลาสติก โอ้น่าจะ
เจ็บมือเลย คอ
<laughs> น่าจะทนทานอยู่นะสวยนะพี่เมิร์กนะ
ป๊าป๊าป๊า
อันนี้อันอันนี้เป็นเสาอากาศอันนี้ห้ามโดนเลยเนี่ยตัวเนี้ย
นี่
เนี่ยอันนี้อันอันนี้เป็นเสาอากาศรับเขาพี่เมิร์กอย่าไปโดนลูกอย่าไปโดนเล่นมันเดี๋ยวเราไปชาร์จแบตกันนะพี่เมิร์กนะแล้วเดี๋ยวเราไปวิ่งให้ดูครับสักครู่หนึ่ง
ร้อนร้อน
พี่เมิร์กครับก่อนออกตัวป๊าป๊าขอดูรีโมทหน่อย อ่าเราเรามาอธิบายฟังก์ชันกันนิดนึงนะครับ trim นะครับ อ่าตัวนี้ครับ Sense S T T R I M เนี่ยครับคือตัวปรับหมุนล้อนะครับให้ล้อเขาเรียกว่าอะไรอะทิศทางล้อ อ่าส่วน S T D N R นั่นคือปรับเขาเรียกว่าปรับวงเลี้ยวของล้อของรถนะครับ
นี่
อ่าแล้วก็ N O R R E V นะครับก็คือการเขาเรียกว่าอะไรเวลาเวลาเราหมุนตรงล้อตรงนี้นะครับถ้าหมุนขึ้นเนี่ย เอ่อเรากำหนดได้ว่าถ้าหมุนขึ้นเนี่ยจะให้เลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับส่วนอันสุดท้ายนะครับ speed mode นั่นคือเป็น L ก็คือ low นะครับอ่า H ก็คือ high นั่นเองนะครับมาพี่เมอร์กพร้อมไหม
ครับ
เอาเลยครับนี่ครับอ้าวพี่เมอร์กออกตัวเลย โอ้โหโอ้โหดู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 มึงเล่น โอ้โหโอ้โห โอ้โห มายืนตรงม้าเลยมา ดูครับดู ดู เพื่อนดู นี่โหมด low นะเพื่อนๆนะ เลี้ยวตามมือเพื่อนดู เอ้ยโอ้เบรกแบบหนึบเลยฮะ ดูเพื่อนดู มาดิ นี่ บ้านโอ้ย โอ้ยดูดูดู โอ้ยดูยังกลับมาได้ทุกคน นี่นี่ นี่โอ้ยเบรกดีจังเลยอะ เฮ้ยเดี๋ยวหมุน พี่มันต้องหมุนเบาๆลูกหมุนเบาๆ ไป อ่าอันนี้โหมด low นะเพื่อนๆดูดูดู วิ่งไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงยังไงยังไงดูดูดู หมูถอยพี่เมอร์กถอยหลังมาแล้ว โอ้อาพอ
อันนี้มันแย่มากเลยอ่ะ
แรงไหม
แย่มากเลยพี่เดไม่ชอบ
อ่ามา
ไม่ได้ชอบ
เออมามามาพี่หมุนนะ มาเดี๋ยวนะ ค่อยๆลูกเอ้ยหมุนหมุนแล้วปล่อยด้วยดิหมุนแล้วปล่อยเอาหมุนแล้วปล่อยลูกเฮ้ยอย่าหมุนตัวเองดิไม่เอา โอ้โหเอาเรื่องเลยพี่มากๆผมนะ
แย่อะไรไม่นอน
มา อุ้ยตรงมาตรงมาเลย โอ้โหโอ้โหดูดูดู ไอ้ครับนี่ เลี้ยวไปทางนู้นไหม เลี้ยวข้างไปข้างบนหลบนั่นแหละไปขึ้นไปข้างบนดิ นี่เราดูดูเอา เอา เอาเร็ว ถอยหลังก่อนนะครับเอาเออถูกต้องแล้วลูกพอไปเร็วไปข้างบน เออไปเลยไป สวยลูกสวยปล่อยด้วยดิปล่อยดิเออปล่อยสิพอปล่อยแล้วมันจะตรงลูกอ่าไปขึ้นไปข้างบน นั่นแหละเห็นไหมอ่าค่อยๆลูกค่อยๆไปค่อยๆบังคับไปเลย เลี้ยวเลี้ยว เออเก่งมากลูกเก่ง
มันจะรอเด้อ
เออกระโดดเลย
ป๊าป๊า
ครับ
เออ
ไปไปเดี๋ยวเล่นไปหมุนไป โอ้โหโอ้โหหุย drift อ่ะพี่เมอร์ พี่เมอร์ drift เลยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ นี่ครับมาแล้วมาแล้วโอ้โห โอ้โห นี่ อ่าเวลาเวลาพอเวลาหนูจะบังคับสมมติมันจะขึ้นภูเขาหรือชนอะไรหนูต้องปล่อยมือลูก อ่าพอปล่อยมือปุ๊บใช่ไหมรถมันจะหยุดเลยอ่ะถอยหลังลูกถอยหลัง อ่าโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้ยพี่เมอร์กดิโดนัทนี่ดูดูโดนัทอ่า ไปลูกไป เดี๋ยวมาอย่างนี้ลูก สวย นั่นแหละสวยลูก เดี๋ยวก็มานั่นแหละสวยลูก ระวังระวังระวังชนเองพอเบรก เยี่ยมถอยหลังลูก ไปบังคับไปโน้น บังคับไปโน้นลูก ไป โอ้ นี่ นี่ เท่มากเลยนะ เออเกินเกินเกินนี่ว่าเกิน เอาใหม่เอาใหม่ตั้งลำใหม่ เอาละวิ่งอยู่เลยเอาวิ่งไป ไปเลยไปแล้วครับดูดูเป็นไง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 โอ้โหอ้าวชนหินโอ้โหไปเก่งมาคว่ำเลยครับ โอ้ยชนหินเฉย โอ้ไปแล้วครับไอ้พี่เมอร์ไปงุ้นตะลุยตะลุยตะลุย ดูครับ นี่ นี่รถรถบิ๊กฟุตต้องเป็นอย่างนี้นะพี่เมอร์นะดูตะลุยตะลุยดูดู โอ้โหโอ้โห โอ้ยสุดยอดเลยพี่เมอร์ นี่ครับ ต้องตะลุยได้อย่างนี้ถึงจะสนุกนะพี่เมอร์นะ ไปแล้วบังคับไปดู
ก็ตา
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาแล้วมาแล้วนี่ดู นี่ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ตอนนี้เราอยู่โหมด low นะครับนี่เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนโหมด high ดู โอ้ย โอ้ย ลองตัวล้อฟรีเลยพี่เมอร์กโอ้ยแรงมากอ่ะ โอ้ยโอ้ยพี่เมอร์ก เฮ้ยโอ้โหโอ้โห โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูมันดู แรงมากอะโหมด high อ่ะ โอ้โห พระเจ้าโอ้มันแรงมากพี่เมอร์ก ดูดูเพื่อนดูเพื่อนดูเพื่อนดู ทันไหมเพื่อนโอ้โหดูดูเพื่อนดู นี่ โอ้โห อ้าว โหแต่แรงมากเนี่ยโอ้ เฮ้ยโอ้โห อ่ะเดี๋ยวป๊าป๊าเดี๋ยวปรับกลับไปโหมด low นะครับไม่ไหวพี่เมอร์กเล่นไม่ได้แน่นอน ครับมันเร็วเกิน โอเคครับตอนนี้พี่เมอร์กก็ประจำจุดแล้วไปเมอร์กบังคับ
ไม่รู้แล้ว
โอ้ย โอ้ยไปบังคับไปเดี๋ยว โอ้โหเล่นชัดเลยนะพี่เมอร์กวันนี้นะ
ขา เอาไว้จับขา
ไป โอ้โห ไปแล้ว นี่ดู ครับโหมด high นะนี่โหมด high อันนี้ป๊าป๊าบังคับดู นี่ อ่า นี่ โดนัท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 มา โอ้โหดูครับ
อู้บอกว่าจะไม่ได้มันมองไม่เห็นเรา
โอ้โหมาแล้วครับ โอ้โหโอ้ย นี่
อู้
โอ้โห ดู เฮ้ย เฮ้ยแหลมนี่ไงพี่เมิร์ก เจอแหลมแล้ว
นี่ไง
ใช่ดูดูนะครับ นี่เพื่อนดูนี่นะเดี๋ยวป้าจะมาขึ้นแล้วเอ้ย อ้าวจบเลย ลงแล้วครับได้เวลาลงเลยโอ้โหไปนี่เพื่อนๆ เล่นกันจน heat เลยนะ
นี่เต็มร้อน
เออเครื่องร้อน
พี่เมย์พี่จอพี่เมย์จับแบบโดน
เออร้อนเลย ดูครับ โอ้โหนี่นะครับรถก็เหมือนกับ heat นะโอ้ขนาดเป็นรถวิ่งลมๆมันนะดูครับที่โล่งๆเลยยัง heat เลยนะ โอ้ต้องบอกว่าวิ่งกันในสนามเลยครับ นี่
เราเป็น
ไปไม่ได้ละ เรียบร้อยนะครับโอเคครับการคลิปนี้ก็ การรีวิว รถความเร็วสูงก็ต้องจบลงเพียงเท่านี้นะครับถ้าเพื่อนๆชอบเนี่ยฝากกดไลค์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้คลิปจบแล้วครับผม ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ ไปไหนลูกไปไหน ต่อมาด้วยนะครับ